เดี๋ยวไว้จังได
ไอ้
เอาเอาสิวัน
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกระบอง
วันนี้พี่อยากชวนน้องไปกินข้าว เอา
ไงแน่
ไงเนี่ยจังใดกินบ่ได้ค่ะมันไงน่ะ
โอ้
อืมบ่แม่น
พี่อยากชวนน้องไปกินข้าวน้องว่างไหม
เอียงเนาะ แม่มันบอกตั้งไหนหนูก็บอกเด็กที่ละคำสองคำความจริงหนูหนูพูดไม่ได้เลยหนูเป็นคนไทยเลย
อืม
ความเป็นจริงหนูพูดไม่ได้เลย
ไม่ใส่ปวดหัวแล้วไม่ใส่
แม่หนูพูดไม่ได้มันแต่นิดเดียวเลย
ไม่ได้ แม่ก็ไม่ใช่เขมร
โอ้ทำไมเป็นคนที่ไหนแม่ไม่ใช่เขมรนะ
เออ
ตัวแบบพี่หมอนต่อนะ
เป็นคนศรีสะเกษ
เป็นคนสุรินทร์
เออ
ศรีสะเกษบอก
ใครบอกว่าผมเป็นคนเขมรเห็นไหม
เอามื้อนี้วันนี้ต้องขอบคุณแม่ที่เลี้ยงหมูกระทะมารูปภาษาเขมร
เนียงออกุลแม่จรันจรันเด้อ
จรันจรัน
โนยเตเนีย
เจริญเจริญ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะ
เออ
แมน
อุ้ยหลังก็ฉลาดแท้
เอออันเจริญเจริญเด้อนี่คือให้เจริญเจริญดิ
บ่แมนจ้า หลาย ๆ เด้อ
เอาว่าเจริญเจริญเด้อคันเป็นบ้านพ่อเขาว่าให้เจริญเจริญอยู่ดีมีแฮงสิแม่
บ้าพ่ออะไร
เอาไม้ดูซ่าซ่า
มันเป็นหยังดอกลาสนอกมันขึ้น่
ออกคุณ แม
ออกคุณนี่คือขอบคุณ
เจริญ แมนจ้า
ออกคุณ
แมนแม่
แม
นากิน่เนี่ย
เจริญเจริญเด้อ
เจริญเจริญเด้อขอบคุณแม่หน่อยให้เจริญเจริญนะ
บ่แมน
ของพ่อล่ะของพ่อล่ะ
เอาบ้านเขาก็คือกันตัว เออออคุณแม่เจริญเจริญเตอ
เออ
โอ้
เออ
มือนาลูกกี่มากินไม่ดอก เอาดู
โอ้ยแม่
โอ้ยแม่
อุ้ยโง่ยแม่ฉันเดี๋ยวหนูขอกินก่อนสั่นเอียงกันจ้า
เออ
หกตัวเนี้ยทำไมยายเจริญ
บ่ได้ยิน ดอก
เออ
เออ
คือหยังอ่ะ
กีทาเนาะก็มายายเจริญกีทา
เออ
โฮบเต้า
หกตัว
ก็มายายเจริญ
เออ
เออ
มองไงมันมาแต่ใด
โอ้ไป
ไม่ใช่
ไม่จะเลื่อนไปไป
บอกภาษาสองคน
ไม่ใช่เจริญ ไม่ใช่เจริญจะเป็นคนบ้านใด
เป็นไป
เนียง
แม่นจากเขมรลองเสีย
เนียงมองไงมันมาแต่ใด
อืม
เออบอกยายมันบานดี
ก็เดยใหญ่บานๆเนาะ
ไงมัน พูดได้นิดหน่อยนิด
ไงนายใหญ่เสดยนี่
ใหญ่ๆหน้าบานๆแบบ
หน่อย
พ่ออะไร
ใดก่อน
ไม่ใช่นะมันบาน
นี่ดิทั้งใหญ่ๆทั้งหน้าบานๆตัว
บ่แม่น
มันแปลว่าหยัง
แกแม่
ไงแน่
ไง
ใหญ่เนี่ย
ไงแน่แปลว่าอัน
ไงแน่ ไงแน่มือนี่
เฝ้าตัวเนี่ย
แมน
มื้อนี้
เออ
มื่อนี้บอกบอกว่าเป็นหนูก็จะถามว่าซี
อืมยังบานๆหน้าบานๆยัง
นาประมาณที่บอก
มันบานกับแปลว่า
มันบานบ่บ่
พูดได้นิดหน่อย
อืม
บ่ได้
บ่ได้
เว้าบ่ได้ ได้นิดหน่อย
ยายมันบานเต
เสดยใหญ่มันบานก็ว่าเป็นหยังบอกว่าได้
มัน
เว้าบ่ได้ดอก
ตู่เมียปูแม่เราบอกได้คักอีดีได้ไหมหน่อย
เออไม่หน่อยแล้วเว่าได้อีหลี
แต่ไม่หน่อยเก่งนะไม่หน่อยไม่หน่อย
ของเฮากับหูเมือง
อื
แต่ว่าอันทางสิสุรินทร์ศรีสะเกษกับบุรีรัมย์บอกเขมรบ่คือกันเลย
สุรินทร์ แมน
จักจังหวัดบ่คือกันเลย
แล้วฟังออกแล้วนะ
สุรินทร์ สุรินทร์สิลิ้นแข็ง
มันบอก
บุรีรัมย์กับ
สุรินทร์สุรินทร์สิออกลิ้นแข็งแข็ง
แต่สุรินทร์แต่ว่าเออ
อืม อืมใจเย็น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 หนูหนู
สริน
พ่อเอาจอกปะ
ใจเย็นหนูใจเย็นเย็น
ล้อเรือ
พ่อเอาจอกปะ
ล้อเรือ
หืม
จอก
จอกเรื่อง
จอก เอาจอกปะ
จอกแม่น่ะบอก
บัวแก้ว
เอาจอก เอาจอกปัสรนาเครม
กระจอกบ่แม่นเอาจอกปะ
เอาโอ้
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
หูแตก
เดี๋ยวได้เนี่ย
หูแตก
ลมมัน
ก็มันก็มาหาหนูอีกต่างหากเลย
ถือกินบ่
เลยแต่น้องยี่
มีถือกินบ่ล่ะ
มี
มันบานซีแต่แม่เอ
เออ้
ย
อืม
โตก็มาเยอะเกิน
คลองกี่ก็โอ้ย
เออ
โอ้
เออ
ย
พกลูกตัวเอง
โอ้ย
เออ จะง่ายหนึ่งจะง่ายหนึ่ง
จะงันจ้าจะงันจราจร
จะจะเรา
จะงันคลังลอง
เต้งูตึกเต้
เออ
วายงูตึกเด้
เออมึงหูตึงตี
เออ
อ
มันไม่หูตึงตีเอ้ยปล่อยกับเปียออกคือกัน
แปลไปเรื่อยๆเนาะ
เอากับที่หน่อยมาพี่มันไม่หูตึกตีเฮ้
หูตึก
หูตรึกแปลว่า
อาบน้ำ
มันไม่ว่านะ
อ่า
หูตรึกหูตรึก
เออ
เออ
แม่หน่อยแล้วว่าอันกินแล้วก็บ่อาบน้ำแล้วก็ไปนอนแม่หน่อยระวังสิ
ว่า มันไม่หูตรึก
เออ หูตึก
ตึกยัง
น้ำพราว
หูตึกบ่
ตึกเจีย
ตึก
ตึกเจียตึกกระเดา
โอ้ยเต้มันบัดกระเดาเด้อ
โน โนสลิมหูตึก
เฮ้ยอันนี้จะค่ะ
อุงอิงงงงงอิงงงแล้ว
กี่ปะเนี่ยกี่ปะสไลด์ตัวรีบตรอนใน
อ่า
เอามาสไลด์ตอนสองตรอน
พี่โตมันไปเต
ยี
อันนี้
แอดพี่เอ้ยจะแอด
ไม่เอาอันนั้น
ยี
อมแล้วไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จะเอาตรอนไม้
เออทำไม
โอ้
โอ
ย
ต้รอนนั้นมันถือกินแล้ว
เสียงเสียงเพิ่นบ่คือไง
แม่ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ได้หน่อยมาขึ้นละบัดเนี่ย
แม่
รู้แล้วอุ๋งอิงไม่ได้ไป
จะตอนไม่ตี
จะทำไมดีครู
แม่รู้แล้ว
ถือเสียงไม่หน่อยละบัดเนี่ย
แม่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 เดี๋ยวสำลักหมูกระทะแม่
เพิ่งว่าบัด
ตาแดงเบิด
อพยพ
เอาขึ้นเนี่ย
นี่รู้แล้วคือไผอ่ะรู้แล้ว
เออ
แม่มกทารานีแปลกๆเนาะ
เออ
มีระทรงวาเราะเนาะ
เออ
เออ
โอ้ ตาตามันเป็นตาไดนอนแล้ว
ดะ
อันนี้ใบผักบุ้ง
กิดะสะไดนี่กิดะสะได
จ้า
ว้าว
ใบผักบุ้งแล้วเนาะ
ไปผักบง
ไว้ผักบอง
เขาบอกกันดีๆไม่ได้ผิดเลย
กันแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ยเหนื่อย
ไม่หน่อยไปแล้ว
หมูกระทะห้าเฮมื้อนี้
หน้าแดงไปแล้วอุ๋งอิง
หัวหัวนอนไหมมืออยู่ที่เออกระบอกว่ามันซื้อมืออยู่
โอ้ย
โยนลูกใส่กับพวดเบิด
เล่าใหม่
กรีนกรีนกรีน
เต็มเต็ม
กินนี่แปลว่าหยัง
ดี
สี่
ตีแปลว่ากิน
จ้ะ
หืมซีหก
สี่แคทแมวตัว
เอ้าที่นู่นเขาเรียกซีเหรอ
ตีฝรั่งนี่ต้องแปลว่ามองเห็นเป็นบ่
อืม
หืม
ฝรั่ง
บอก
ซีแคทแมว
แม่เขาลองเพลงอย่างว่าปีดีดีผัดมีบุญขโมยแต่นำใบคอยอ้อยแม่เลียซี
ฮะ
โอ้ห้องเพลงในคลองแห้งไม่หน่อย
โอ้ยเอาบุ่งเลยออกหนัง
แม่
โอ้ย
ขอขอปลาหมึกกรอบแม่ค่ะ
อุ๋งอิงว่าไปใส่ไก่ดอกอุ๋งอิงไป
โอ้
ซีซีซี
พัดมีบุญผีมันใหม่ แล้วก็ไปหนึ่งเขาใหม่ให้พ่อให้แม่มึงกิน
ให้แม่กินละ แม่ก็ได้อะ
เอามันเป็นเพลงเขาร้องมาเนาะไม่หน่อยก็ร้องตามนะ
ศรีสะเกษอะไรดิศรีสะเกษพูดเขมรแบบนี้หรอ
อ่าครับผมเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆช่วงมือหยุดพักผ่อนของ
ร้องเพลงแบบนี้นะ
มันน้อยเคยไปอยู่สุเรน
กีฬาอุ๋งอิงมาฝากเล็กๆ
รอ
เคยไปอยู่สุเรนโดน
น้อยๆครับ เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้โยโยสเรนนะแม
ขอบคุณและสวัสดีครับ
่
มันบอก
คือบอก